คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
ครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าจะขู่ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับสอง Bao to phapern พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ Bao to ได้โอกาสถือ มาอหย่างตลาดอยู่หนองหอยเนาะทุกคนเนาะซึ่งมาไกลๆกับเพื่อนบ่าวบิ๊กใหญ่เนาะทุกคนเนาะซึ่งมาบ่าวเผิง อาริต้าอะไรก็บ่าวคำซีบ่าวดีมเนาะเพิ่นสิขึ้นมาเบิ่งดินบ่าวเผิงเนาะทุกคนเนาะบ่าวเผิงว่าคิดฮอดดินหลาย บ่ได้ไปยามดินเพิ่นดนแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นมากับทีมงานเนาะซึ่งว่าโทรหา Bao to ว่าสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้เพิ่นว่า Bao to ก็ว่าบ่จักสิเฮ็ดหยังแหล้วพอดีเพิ่นก็ว่าแล้วแต่ Bao to เนาะเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะให้บ่าวมอบให้ Bao to เฮ็ดกินอยู่เฮือนบ่าวบิ๊กใหญ่เนาะทุกคนเนาะซึ่งว่า Bao to ก็พี่แหละ มาตลาดหนองหอยเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศโอ้คนหลายเด้มื้อนี้วันศุกร์เนาะทุกคนเนาะแรงวันศุกร์มันจะหลายแน่เนาะเพราะว่าทุกคนเลิกเวียกเลิกงานแล้วก็ ซื้อของกินของอยากมื้อเฮือนมื้อซานเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะว่าโตสิซื้อหยังเนาะ อ้า โอ้มีหอย หอยมีปลา โอ้ โอ้ โลจะได้เนี่ยแม่
นี่เราตอนแปดสิบคนบอก
โอ้
ยับไปแล้วมันสิโดนจะจ้ะ
โอ้ปลาคอเนาะทุกคนเนาะ ตัวใหญ่
อ่ะหมด
โลแปดสิบใช่เมื่อวานนี้เราขายเจ็ดสิบนะ
บอก
<laughs> หยอกกันทุกคนเนอะ
นี่เอาสองตัว
อืมโลแปดสิบอุ้ย
ดีก็เดี๋ยวมันสิโดนจะจ้ะเอาตัวใหญ่เอา
ลิ้นหิดเนาะ โอ้ตัวใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะอู้ยา ปลาคอพี่น้อง Bao to ขึ้นเมนูออกแล้วสปีกปลาคอให้บ่าวเผิงกินเนาะทุกคนเนาะ
แปดสิบใครเรา
โตละโลวะนี่ไหม
โตไปทั้งโล
มาถึงโลวะอืม
บ่เพียก็ซื้อเห็นเห็นเห็นมันใหม่อยู่
โลหกกรัม
ตัวใด โลนึงก็แปดสิบ
โลนึงกับ
หกแปดกับสี่สิบแปดนั่น
Bao to ซื้อปลาคอเนาะทุกคนเนาะไปเฮ็ดกิน
แสน
จะเอาจัก ตัวนี้เด้อเอ้ย
แสนก็แปดพัน
แปดสิบคูณให้หนึ่งจุดหก
แม่นบ่
ปลาคอเลี้ยงเขาบอกอ่ะ
บ่ฮู้คือกันเด้
<laughs> เบิ่งปลาเป็นด้วยกันได้นี่
เออแสนก็แปดพัน
เออเจ๊กับแปด
อืมเอาเอาสองตัวนี่ ให้มันไหนโลนึงเอาเบิ้ง
ได้เดี๋ยว
เอาโลนึงเนาะทุกคนเออได้ปลาคอแล้ว <laughs> นี่ตัวใหญ่นี่
ดีกไรมันยันมันโดดเห็นบ่บ่ดีแล้วมันจะโดดได้จ้ะ
ฮะ อืม หอดบอลโลลงเลย
ได้โดน้อยหนึ่งอยู่เลย
อ่าทุกคนสองตัวช็อตบอลโล
ของจะได้โดสอง
โลสอง โลสองเนาะทุกคนเนาะ
สองกับโลสองสองแปด
อ๋อ
เอ็นแปดทอนสามอ่ะ แกนสอง
โลสองก็ตกอยู่เก้าสิบหกพันเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวเด้อไปขอทงมาเถา
เก้าสิบห้าพันเนาะทุกคนเนาะปลาคอปลาโตซื้อสองตัว นี่คนตัวเป็นเลย ตัวเป็นๆเลยทุกคนเอ้ยปลาคอ
ติดไว้ของขวัญไหนจะกำ โดยโดยทวนทงให้เป็นก่อน
อ๋อ เออเดี๋ยว ถืออยู่เก้าสิบห้าพันกีบเนาะทุกคนเนาะถืออยู่ ร้อยบาทครับ ร้อยสามสิบบาทเนาะทุกคนเนาะตีเป็นเงินไทย อ่าทุกคนเลย Bao to ก็ขออนุญาตเลาะเบิ่งซื้อเครื่องนี่เด้อทุกคนเลย อู้ โอ้ยังเป็นๆเนาะทุกคนเนาะลิ้นแท้ลิ้นมาปลาคอ อู้ มีหอยมีปลาคอเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตลาดยามแลง บ้านเฮา อืม อ่า โอ้ทุกคนมีปลาเปียปลาหยังเนาะตลาดหนองหอย ขายโลเท่าไหร่เด้ปลาเปีย โลหนึ่งแปดสิบพันเนาะโอ้ ได้ปลาคอก่อนเนาะ เออ โอ้ทางนี้ก็
บ่ได้ดูเด้อ
แม่นยังนี่ไหม
อย่าอันนั้นค้าข้าม
โอ้ เขียดขาค่ำ
เออ
โอ้เขียดขาค่ำเนาะทุกคนเนาะนี่
เออเขียค้าข้ามนั่นเต่า
มีปลาตองนี่มันปลาตองเนาะทุกคนเนาะนี่มันเขียด ตลาดหนองหอยนี่มีหลายอย่างเนาะโอ้
เอาบ่ดุมั้ย ตัวบ่ยัง
ทั่วเลยแม่ขายจะได้
หาพันลูกอ่ะ
มาหนึ่งหาพัน
เออมาดูมาเดี๋ยวไม่ไม่ดูนะครับ
อืม ใหม่เนาะ
อืม
อ่ะคน
น้องมัด
Bao to เอาหมักถั่วเนาะไปตำกินเพื่อนบาบิ๊ก
สามมัดสิบจ้ะ
อ่าสิ
เออแบบมันใหม่ดูเว้ยตัวใหม่ๆดู
ถั่ว สองหมัดเนาะ
มาเด้อมาเด้อมาเอาเด้อ
อืมเอาเลย อ๋อทุกคนเอ้ยเบิ่งนำกันเด้อคลิปนี้ก็สิยาวเลยเนาะเลาะตลาด Bao to เลาะตลาดเนาะซื้อเครื่องซื้อของไปเฮ็ดกินเฮือนบ่าวบิ๊ก ให้ทีมงานบ่าวเผิงอากอยกิน
เอาไหมนะเอาสามมัดสิบก็ได้
ผักกาดผักกาดโอ้ โอเค
ใจเร็วเด้อ ใจขอบใจ เดี๋ยวเอาดูนะเดี๋ยว อากาศบ่บ่ดุ
ได้ได้ไหมขอบใจเด้อ มักเรียนใครจะได้ดิ
มันเป็นถ้าคุ้งละหาบ่าว
ทงหาเอาทงหนึ่งเลย เป็นทงหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ใส่ทง
ผักกาดอีหยังเขาบ่เอาบ่ งามงามเลยผักกาด
ผักกาดโอ้
หอมโปะหอมบัวไอโตบ หอมบัวสองอันหาปนกับหอมเปาะ
อืม ต้องกันหาวะ
เออ
นี่เอาเลยนี่ นี่สิบพันเนาะ
เออใช่
เอาเลย อ่าพอดีสิบพันกีบมาทุกคนเนาะ
ใจเด้อ
อ๋อตลาดน้องหอยเฮามีหลายอย่างอีหลีทุกคนเอ้ยโอ้บ่โตบ่จักสิซื้อหยังเด้ได้ปลาคอก็จักสิมาเช็ดไปเฮ็ดหยังกิน <laughs> โอ้บักกอกนี่ขายจะได้เนาะบักกอก
กองหาพันนี่ทั้งสามกอง
กองห้าพัน
เอาทุกกองอ่ะ
อ๋อทุกคนนี่สัตว์หากินยากเนาะ
อืม
กับป้อมพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้อยู่ไทยสิเอิ้นหยังเนาะกิ้งก่าแม่นบ่อยู่ไทยเอิ้นเนาะ
นี่จ้า
กระป้อมนี่ขายจะได้ไง
มาแต่สิบ
มัดละสิบพันทุกคนโอ้นี่ก็แม่นเฒ่าเนาะทุกคนเนาะบ่าวสกลเคยเฮ็ดให้บ่าวโตกินเนาะหอยใส่เฒ่าใส่หยังเอามะกอกจักห้าพันเลยมะกอกเนาะทุกคนเนาะสิไปใส่กับตำบักถั่วแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง
ตัวเด้ไปไปเร็ว
มีมะกอกมาครบเนาะ
เด้ใบหา เด็กเริ่มมาม่วนอีกแล้ว มีใบเดียว เออ
ก็ทางนี้ก็มีไข่มดเนาะไข่มดแดงพี่น้องแม่งยังนี่เลย
แม่พี่จี
จูจีไข่มดแดงทุกคนเบิ่งอ๋อนี่ก็แม่นหน่อไม้นี่ก็แม่นเขียดเนาะทุกคนเนาะเขียด
มาซื้อว่าไข่มดแดงเติมซุปเปอร์คอจ้ะ
เนาะโอ้ยกล้องเขาได้เห็นไข่มดแดง
กล่องละสิบ
ไข่มดแดงกล่องละสิบมาทุกกล่องหนึงเด้อนี่ค่ะ
อาจจะได้อ่ะ
โอ้โตนี่
ตัวมีแม่เปลี่ยนก็มีแต่อ่ะให้มันดี
<laughs> เอาตัวนั้นแหละ
อันหนึ่งอ่ะ
อ๋อจ่ายเงินไปขาเลยทุกคน
ขอบใจเด้อ
เอออ่าทุกคนเลยเครื่องเขาก็หลายอย่างเนาะหลาย
เก้าเอาอยู่บ่ผักกระเดา
อ๋อมีผักกะเพราเนาะ
เอาวะดุห้าพันสามมัดดุ
เออทุกคนผักกะเพรา
ของแท้
แต่แม่เป็นมืออื่นเด้อ
เอาเลยเป็นอย่างลูกเป็นอย่าง
อ๋อทางนี้ก็มีปลามีหยังเนาะ <laughs> โอ้ทางไหนก็มีเห็ดมีหยังเนาะทุกคนเนาะอ่าทุกคนฝากทุกคนไปเบิ่งอยู่เฮือนบ่าวบิ๊กเด้อทุกคนเอ้ยว่าว่าโตเฮ็ดหยังกินเนาะเออทุกคนตอนนี้บ่าวโตก็ปิ้งปลาคอเนาะอยากดำหน่อยนึงเด้อทุกคนเลยลืมเอาถ่านออกนี่ทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตอนกินซุ่มแซวกันเนาะทุกคนเนาะอยู่ในเฮือนบ่าวบิ๊กพุ่นตอนนี้บ่าวเผิงเพิ่นมาเลยเพิ่นไปเบิ่งดินเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นเขาย่างเขามาเลยพอดีเฮ็ดกินเฮ็ดยากแล้ว อ่าทุกคนตัดภาพมาตอนที่ Bao to หนึ่งเขาเนาะปลาคอกับปิ้งแล้วอืมอยากดำเนี่ยนะทุกคนนะไฟแห้งได้อืมเฮ็ด Bao to ให้ตำถั่วนำเนาะลงมือผู้เดียวเลยทาแต่เขาสุกเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมานั่งซุ่มแซวกินกันน้ำกันทุกคนเนาะบ่าวเผิงบ่าวดีมยังก็มาบ่เด้อบ่าวคำแสงอีกอ่าทุกคนถาไปเบิ่งน้ำกันเด้อตอนนั่งกินซุ่มแซวน้ำกัน
ตาคนใต้นะโดยเจตนาเลย
โอ้ยมันติดอยู่แล้วค่ะคนตาย
ติดอยู่แล้วแต่ว่าบ่โดน
ที่อย่างเนี่ย
อ่าทุกคนตอนนี้ก็
ที่ว่าตายปุ๊บก็ทิมมีดใส่มือมันหั่นดิมันมีมีด
โอ้เจอไปตายอัน
มามาบ่แสง
กล้องวงจรจะไปเปิดเขาเห็นมัน
อ่าทุกคนตอนนี้ Bao to เฮ็ดกินแล้วแล้วเนาะ
บ่ได้แล้ว
หายไปเลย
มาบัดนี้
สบายดีสอง Bao to พีเคเนาะ
โอ้ย
เอาผู้สาวผู้สาวมึงซื้อมาเด้
L
เอ อ
L L นะทุกคน
ที แอล
T L
พบกับ ที แอล เนาะสาวโตโตหลา
โมแมน
ลี่บ่ซื้อแผ่น
เจ เค
ลัดลัด
โมบาย
โมแมนเจขาว
อะไรอันเจียเนาะเอาจานก่อน
ตายัง
ป้าโตตำหมกถั่วปิ้งปลาคอมันก็สุดแล้วแล้วอันนี้
กระสุดแล้ว
คนมาบุครบซื้อสบอสองโต้มึงนี่บ่พ่อ
เห็นเมียยังกายยังไม่อยากเอิญนะบิ๊กใหญ่วะ
เป็นหยัง
ดูบ่ขอเลย
ปีมาคอนี่นะ
เป็นยัง
บ่มัก
<laughs> บ่มัก
บ่มักกินบ่ขอ
เมียบ่มักกินปีมาคอ
นี่
กินมายัด
มึงซื้ออยู่ใช่นี่
นี่น้องใหม่ปลาเขาบอกมาแต่น้อง
ใหม่ๆคุณนะ
ไม่ใหม่บ่
ญาติกัน
นี่แทบ
แดนใส่กันโอ้ข่อยโอ้ข่อยเอากันได้สองโตสองโต
แล้วมึงเห็นอะไรบ่นี่
ปลา โอ้ย
จับแลนเลย
มือว่าโตผมบอกได้เรื่องนะจับมือตัวหนึ่ง
จับแลนเลย
จับมือตัวหนึ่ง
จับตัวหนึ่งมึงคือได้สองตัว
มาแล้วแถม
แต่เขาเขาวางแผนกันด้วยเหตุคือหยาดปลาคอเด้เขาเห็นเบิ่นจากสื่อเด้
นามาเขานามาเขาอะ
ไม่ใช่แล้วก็
เออเฮ็ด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 
สมบูรณ์
บอกอันนี้มันสิมาซื้อปลาคอมึงเฮ็ดกะติหยาดเด้อกูพอกูสิขายราคาแพงๆให้มัน แบบเขาประมูลเครื่องได้ประมูลกันเอง
หมูก็อีก
ในนาแบบ
แบบ เป็นใครที่เต้านะ
ในมะขาม
งานเป็นทีมเลยเนาะ
เอออย่าคือลิ้นในมะขามมึงเห็นบ่
อืม
เห็นอารมณ์ได้เงินปอหมอหนาวลงเขาก็อยากลิ้นเด้บัดนี้
โอ้ยบอกนี้นะคำนิ้วมันไวเลยบัดหนึ่งอะเข้าไปเลย
อืม
เคลียร์ไวขนาด
น้ำขามมีเล็กกะ
โอ้
โอ้มันจะเป็นยังไง
มันนี่บ่เสือ
แม่นจะบอก
เขาฟังเล็กกะอยู่ข้างในฮะ
บอดี้มึงเอาไว้
อืม
มันชวนด้วยกัน
เขาเห็นคลิปได้
อ้าวมันนี่บ่เสือเขาฟังเล็กกะเขาไปเบิ่งไปเบื้องหลังมันนะ
มีคือกันเขาฟังเลยกัน
เขาพาออก
มึงก็เล่นจากเมื่อสองหมื่นมือน่ะ
บริดินนะน้ำขาม
มีหอเล็กกอกเล็กกะเนาะ
ปลาแดกยัง ยังยังหลาย
กันบอกฝึกสิมาเนาะก็ไปดูกับแฟนของมันเนี่ยกระโดดเนี่ย
<laughs>
ไอ้
อ่ะ
บักอันนี้มันจะไหนก็มันมาอีก
เออ
บอกกูถามมึงกูบอกในกล่อง
กูก็อยู่แล้วเด้อมันคืน
ไปซักเครื่อง
ก็ว่าอยากห่างเหิน
ไปสักเครื่อง
ไปหับ
ไปสักเครื่องมาไปสักยังอยู่ต่างหลัง
สักเครื่องอยู่ทางล่าง
มาเนี่ยจะนั่น
เฮ็ดถูกสองเลยเนาะวันนั้นเนาะ
มันจะเป็นน้ำมึงอะไร
มันไหนใจมึงเลย มึงต้องนั่งมาดอกสองตัว
แซดมาลาวสุกี้นะอยู่
เบิ้งกูตัดทรงผมแบบนี้ว่ากูเรียนแบบบักจอน
เออเห็นอยู่เลยเห็น
อืม
เห็นอยู่
แบบอยู่เลย
ทั้งทั้งที่กูก็ตัดแบบนี้กูตลอดบางทีนะ
นัดอยู่จอนนายแล่นพวกจอนเนาะ
อะไรกูเรียนแบบเขาไปหมด
จอดนะแบ่งกลางดิ
จอดิมาจะสี
อืม
ย้อนเพิ่นบังตาไหนบังตาไว้จังซี่เนาะ
อืม
บังมืด
เนี่ยอาจารย์กี้เพิ่นก็สิบหน่อยนึง
ว่ากูนี่ฮะเฮียนแบบบักจอน
โอ้ นี่เดี๋ยวบ่จอน
อืม
ตัดแบบนี้ดิ
เออ
อืม
ถ่าย
จะไหนเขาก็
ถ่ายคลิป
นี่แหละ
ถ่ายคลิปก็บ่เป็นตาสแตกกันหรอก ดูแต่แบบถ่ายไปเลย
กูจะพูดว่าไผเป็นเจ้าของทรงผมกันแท้เว้ย
ยังกับพีตัวนะคนเนาะ
เออ มันบ้าในโลกที่เดี๋ยวพวกนี้ฮะเขาอันสติบ่ดีเลย
ยามมีแต่ช่วงแบบนั้นนะ
คือผู้อันโทอัน ดาบชุกมันคือกัน ตั้งสติบ่ดีอะไร
สุขหับว่าฮัลโหลคิดว่าเขาเสียนะบอกมันนี่แกมให้ฮัลโหลฮีแม่มึง
ชุกมันด่าสิ
บ่อนุญาตอยู่
ลากันอยู่ในอันนั้นสมัครอยู่
ในสตอรี่
ฟังแต่อ่านอ่านปากก็สื่อยังหูนะอ่านอ่านปากว่ามันบอกอีจังนะ
ดูสื่อก็ไปด่ามัน จังมันเห็ดอีหยังให้สู
โดนบ่สุกเนาะโอ้ย
เอฟ ซี ตัวยงมาเพิ่ง
มันบ่แม่นมันก็เว้ากูอีก
แต่ตัวยงเพิ่งไงยังว่า
ว่าโอ้ยกูบล็อกติมมาแล้วยังจะชู้แล้วปะว่าอยู่
ติดตามบ่ฝึกท่านบอกฝึกบ่ลงคลิปก็ว่าให้ได้
บล็อกไหนบ่ทางไหนทาง YouTube
ได้
ตัวบล็อกเห็นบล็อกมันมีคลิปตัวนั้นมันคลิป
ซ่อนซ่องมันหัน
จะได้บอก
ยาวมาก
เอาก็จะมันตั้งเป็นหมู่
บอกแจ้งนี่สิมีอะไรบอกกัน เดี๋ยวไปบอกเมียเลย
บ้านเอาบล็อกแล้ววันนี้มันมาตั้งใหม่มันดอกดีนำเฮาได้
เออ
บ่ว่าอย่าทำบล็อกอีกเด้
อืม
เดี๋ยวดี
รู้ว่าแต่
ว่าออกไปว่าสุกูหาไทยอันออนลีแฟน อยากเตือนไว้หลัง แต่ไปหาแม่เลยจ้าป้า
ป้า
จะไปหาแม่หรือจ้าอีก
เออ
อ่าพี่เด็กเนาะทุกคน
มันก็ล้ำเส้นกูเกินไป
เออมันก็โพด
มันคือจับหยวกจับเฟซอย่างเลย
จักน้ำมันมันก็มีที่
คนลาวอยู่นะกูบอก
คนไทยบักอันหนึ่งฮะ
ติดตาม
ก็ติดตามในเฟซแต่ก็
มันติดตาม
บักโตอัน
ติดตาม
มันติดตามก็เป็นหมู่กันอยู่เนี่ย
คือมาริววันหนามึงเห็นบ่
เนี่ยนั้นบ่ดีเลยคนนะโอ้ย
บักคือมาริววันหนามึงก็เบิ่งที่คอมเมนต์มันน่ะ ถูกมันน่ะ โอ้กว่าเกินไปแล้ว จังบ่รู้จักควบ
มันคนเนาะอันนี้ก็ได้
บอกแต่เฮาเฮาบ่ว่าได้ที่พี่เว้า
อืม
ถึงพ่อถึงแม่เนาะ
คนดีมันก็ดี
ก็บ่มักเพิ่นเว้ย
คนอยากแสกระแสลายนะ
แซ่บ
ประเภท
ว่าเรามาแซ่บ
มีอยู่บ่เว้ยกฎหมายลาว
บ่มี
มีอยู่แล้ว
พรบบ่ค่อยมีดอก
เฮ้ย ระวังเนาะ
มี คือกัน
พรบคอมพิวเตอร์
ตอบเลย
ไปคนลาวแหละ
มันก็มี
คอมพิวเตอร์เนาะ
สมมุติไปแจ้งปุ๊บเนาะมึงไปแจ้งไปแจ้งอยู่ในบ้านมึงเบิ่งที่อยู่ในบ้านเขามีของมีคอมใช่บ่ ไปเขียนยืนเขียนแจแค่แจแค่เขียนใส่แต่ใบนะซื่อ
เอิ้นขึ้นห้องขังฮะ
ในบ้านก็ดินฮอตเฟซก็บ่เป็นอ่ะมันจะไปแจ้งจังได
มีแต่ว่าแต่ว่าเขาอันสิฮู้โตเขาอยู่บ่ได้เขาคนลาวบ่ได้คน
อยู่ไทยบักนี่ฮะ
มันอยู่ไทยนะเอาบ่ได้มันคนลาวเองนี่ได้อยู่
อืม
มันคนเขาเก่งเหรอเด้อ
ไทยกับไทยก็คืออยู่
เขาบ่นำเลยตำรวจนะ
กูจักตำรวจไทยอยู่ได้บ่เว้ย
เขาก็บ่อยากนำแล้วเรื่องซ้ำนะ
โอ้มันดูหมิ่นเขาเนาะหมิ่นประมาท มาเว้าแนวเสียหาย
เอา ได้คือกัน
อ่ะโอ้บอกตำรวจใหญ่เอ้ยปานนั้นจบกฎหมาย
ได้แต่ว่ามึงสิลงทุน
โอ้ย มาตายังถามมันแม่หันได้เบิดได้ฮะ
มัน แล้วมึงสิไปนำเขาบ่ได้แต่ว่ามันรุนแรงนี่ก็นำแน่เนาะ
ดูหมิ่นนี่ ดูหมิ่นประมาทในมาตราเท่าไหร่
ไทยไทยนี่แจ้งได้เลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง มันบ่แม่นแล้ว
กฎหมายไทย
มาตาเดินบ่แม่นแล้ว หยอกเนาะทุกคน
แต่คอมเมนต์ซื่อๆนี่ก็ยังเอาผิดกันได้
กินเป็นกินเลยคุณหิวเขา
รอมัน
ได้แล้วเว้ยคันเขาจะเฮ็ดอะไรเนาะ
เอาคุ้มครองตัว
เอ้ยบ่ได้ โตว่าเป็นไผบ่จักขอกจักความ
มึงก็จ้างทนายไทยเด้
อืม มีได้จ้างทนายไทยแม่นเห็นเขาเฮ็ดอยู่คนลาวเฮานี่แหละ
เนาะ
คือแบบว่าอิหยัง
กูหาเงินก่อน
เขาไป
สองแสนเนาะจ้ะ
สู้คดีบ่
เฮ็ดประกันภัยอยู่ไทยนะคน
บ่ได้
กูสิตบหูมันบากคักๆเบิ่ง
ลาวเฮา โอ้
ตัวฮู้พุ่นบ่
หัว ยามเงินเฮ็ดหยังก็ได้เด้อเว้ย โอ้ยอะไร
กูลงกูไม่อยู่มั้ง
แชทไปหาอัน แม่ป้ากว่าเว้าหลายอย่างอะดีเว้าให้เสียหายนะ
เราแคปให้เบิ่งบ่
อืม
ลึกเนาะ
ว่าบ่
มันสร้างเรื่องไป
อืม
อิ่มแล้วนี่เอานี่อีกคำหนึ่งสุดท้ายเอามามามา
มันยังบ่ได้เจอเด้มันก็เลยเฮ็ด
มามาอีกสุดท้ายเอาเอา
สิบ่มีคนหักแพงครับเขาบอกว่าอยู่ไทยเนาะ
อ่า
เขานำให้
นี่
เป็นกระเพาะบ่วะ
มัน
ตำรวจก็มีคือกันเฮาก็รู้จัก
เออ
ที่หรือมันห่าวคือ
ผู้ก็มีอีกแม่นบ่
มันแหนแล้ว
ผู้ก็มีผู้ตัวมอไทยฮะจะคืออันนะฮะ จะคือยังว่าไม่รู้มันหาตัวผมยาว
ผู้ ผู้ก็บักซุกก็มีที่ว่าวิดีโอคอลกันเอาก็หลายตัวนั้นแฮงได้ร่มได้พวก
อืม แม่ตัวนั้นแห้งได้ล่มเตรียมโลก
ด่าสู้บ่วิดีโอคอลกันเลย
อืม
ก็ลาเรื่องตัวนี้แหละ เรื่องของเพิ่งนี่แหละ
ทุกกระหับอีก
มันซุกหับแล้วมันก็อัดวิดีโอไว้
เดี๋ยวคลิปหนึ่งเดือนบ่
มันอ่านไปมันก็เห็นมันอารมณ์สตอรี่แล้วหัวอยู่
มันอัดไว้เห็นอยู่นะคือว่า ยกเขาแก้สลิปมาเบิ่งนะ
<laughs> ก็เขียนสลิป
แล้วก็ล่มเข้าไปแก้สลิป ผู้ชายเลย
โอ้
เงินแต่ว่า
ไปเลย นี่ก็ ตุ๋ยข้างหน้าดิ
อยู่กันนะ โอ้บ่ตื่นดิเนาะ
เขากันอยู่ว่าเจียวปีนี่วะ
จ้ะมันบ่มีแนวจับ
อันนี้ปลานี่ดิ
บ่บ่มี
เขาเลย ไปสิซื้อปลาเพียอยู่โลแปดสิบ มันมาเบิ่งคักๆมันจะออกเหลืองๆเลี้ยงโลดเพราะว่า
ปลาเพียเรียง
เลี้ยงเบิด
โอ๊ยเต็งว่าบ่บ่บ่นั่นนี่
เขาเลี้ยง เบิ่งออก
ปลาเพียชนมันลำมันบ่เรือง
น้ำมันเหลืองเลยบ่มีเหลืองอีก
มึงได้แค่มันก็มันโกง
เนี่ย
เราอยู่ตลาดมันโกง
ดิไปมาได้เนี่ย
มืออื่นเนี่ยสิไป
เยอะ
ไปลุย
กูชอบดูบ่
เกิดสีเขียวบ่
ไปกับไผ
พีเคบ่
แล้วก็เตีย
เปิดบอกเขียว
ไปกับเจ
โอ้แสบลายบ่โต
แซ่บแซ่บแซ่บ
แสบแสบใจเด้อเว้ยไปไปเตะบ้านมาเนี่ย
สงสัยจะตามคืนไม่ทันได้เหีย
ไปไปเตะบ้านไป
แซ่บแซ่บแซ่บมื้อหน้า
เต้เต้อยู่ตั้งโชว์
มื้อหน้า
นะมาเฮ็ดอีกเด้อเด้อ
มื้อหน้า
ไก่ไก่กูจะกินไก่
เดี๋ยวกินไก่ว้าวทุกคนเบิ่งดิฮะ กินปลา
กินไก่
กินไก่กว่าโอ้
โอ้ยเนาะ
มันน่ะมีหลายอย่างบอกมันไก่เลยกับเป็ดอีก
โอ้ปลาคอนี่คันมีจานใหม่สมนี่สุดยอดลูก
บ่มีอยู่ตลาดน้อย
โอ้ เดี๋ยวทุกคนได้กินอิ่มแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ได้เช้านาทีเลย
บอกว่า
ปิดคลิปเลยเด้อ
อ่าทุกคนตอนนี้ก็กินแล้วเนาะโอ้ กลางก็คือบ่ให้เรือให้มาพี่ใหญ่เนาะ
เด้นี่ ยังมีอยู่
อ่าทุกคนคลิปนี้บอโต้ก็บ่มีหยังไงเนาะ ตอนนี้ขออนุญาตจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ยฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บอโต้ด้วยเด้
สิผ่านแล้วโอ้ยจะชั่วโมงละ
กำลังหลายพันชั่วโมงว่ะ
โอ้ย
ยังหล่นเนาะทุกคนเนาะ
ยังอีก
นี่อีกสามพัน
ยังอีกพันห้าร้อยเอ้ยยังอีก
สาม
สามพัน
จะพันกว่าชั่วโมงเดียว
สี่พัน
สี่พันเหรอ
มีก้อนกับสี่พัน
กดก็คือเก่าเนี่ยมันบ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังหรอ
มีแต่ว่าขอบใจบาวโต้เด้อวันนี้เนี่ย
ขอบใจหลายๆเด้อปลาคอใหญ่สำหรับบ่าว โต้เนาะหลักสื่อน้ำแม่ขาตลาดน้องหอย
อาศัยก็บริกินทุกคนนะครับว่าหลักซื้อก่อนซื้อ
มึงจะไปไปบ่ทันดอกเตะบ้านน่ะบ่ไป
บอกไปแล้ว
บ่ต้องไปส่องผ่านกันไป เอาเตะบ้านน่ะบ่เป็นไง
พี่ดึงเราบอกเปิดคนบอกเนาะ
ชวนไปกูมาพี่สิไปกูมันใกล้เลยเว้ย
แม่
มึงว่าบ่ใกล้บ่
จะไหนงูไปงับหมายเนาะ
กลับมาอีก
ไก่ทุกคนเนาะ
นี่แหละทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ส่องบ่าวโต้พาเพื่อนเด้อ โต้พาเพื่อนชื่อส่องก็ได้
บ๊ายบายทุกคน
จะมันขาดไพ่ตัด